โอ้ อ่ะมาต่อกันครับ Bentley Continental GT อ่า สวยไหมสวยไหม นี่คู่แข่งโดยตรงของคันนั้นเลย ดูแล้วนะ Rolls Royce แม่งใหญ่กว่าเยอะ แต่นี่ก็ไม่เบา Continental GT กำลังร้อนแรงนะตัวนี้ เพราะว่าราคาแม่งลงมาเยอะเหมือนกัน Continental GT เนี่ยมันจะมีตั้งแต่ปี สองพันสาม สองพันสี่ เนี่ยแหละ แล้วก็ มาเปลี่ยนโฉมอีกทีหนึ่ง ก็คือปรับมาเรื่อยๆอ่ะ ปรับนู่นนี่นั่นไฟท้ายนู่นนิดหน่อย จนถึงปี สองพันสิบเก้า ถึงจะเปลี่ยนโฉมเป็นไอ้ ท้ายจะเป็นรีๆอย่างงี้ คราวก่อนที่เราดูใช่ไหม สีดำใช่ไหม อันนั้นคือ ด้านท้ายจะเป็นรีๆอย่างงี้จะเป็นโฉมใหม่ อันนั้นจะ สิบหก กว่า สิบหก ล้านนะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หกจุดแปด ล้าน สวยนะเว้ย เอ๊ะ รูอะไรวะ อ๋อ รูติดทะเบียน ยังหยาบ เออ อ่ะ ฉะนั้นอย่าง อย่างที่ทราบกันนะครับ เราเป็นการรีวิว เพื่อ ขาย เพราะฉะนั้นเราก็จะดู ภายนอกโดยรอบ อันนี้สปอยเลอร์อยู่ตรงนี้ อ่า เนี่ยที่เขาบอกว่าเสียบ่อย คือตัวนี้นะ พวกนี้เนี่ย ถ้าเป็น Continental GT ผมไปทำการบ้านมาแล้วรุ่นนี้ ถ้าก่อนปี สองพันสิบสอง นะครับ เขาจะเป็นเครื่อง W ดับเบิลยู สิบสอง ใช่ไหม เออ ใช่ ก็คือเป็น วี หก สองตัว เอามาแปะรวมกัน อื้อหือ นี่ก็สวยแล้ว ปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าเกิดจะเล่นนะครับ เป็นเครื่อง ดับเบิลยู สิบสอง เนี่ย ก็ควรจะเล่นหลังปี สองพันห้า เป็นต้นมา นะครับ Bentley Continental เนี่ย ยิ่งปีใหม่ๆเนี่ย มันก็จะยิ่ง ปรับ เขาเรียกว่าอะไร ปรับแก้ปัญหาตรงนู่นนิดนี่หน่อย เช่น การเดินท่อให้มันเข้าถึงง่ายขึ้น ไม่ต้องยกเครื่องออกมา อะไรพวกนี้มันก็จะปรับมาเรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งปีใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย ความจุกจิกก็จะยิ่งน้อยลง อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ จนถึงปี สองพันสิบสอง นะเขาเขาก็จะเป็น ดับเบิลยู สิบสอง อยู่ พอปี สองพัน สิบสอง เป็นต้นมาเขาก็จะเปลี่ยนแล้วเป็น วี แปด ครับตัวนี้ก็จะ ไม่จุกจิกเท่า ดับเบิลยู สิบสอง นะ แล้วก็อะไหล่ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะแชร์กับ Audi เยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าเป็นตัว วี แปด นะครับ แล้วก็ถ้าปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมาเนี่ย ก็จะมีตัวนี้ อ่า มีบั้งตัวนี้เป็นตัว B เห็นไหม แน่ นะครับ แล้วก็ดูไฟนี่ อันนี้คือมา มาเป็นแพ็กเกจ แบตมันหมด สวยนะ มีตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นขี้ไคลอะไรไม่มากกว่า ผมชอบเจ้าของสองคันนี้เว้ย Bentley กับ Rolls Royce เห็นไหมมันต้องมันต้องหดลงมางี้ ข้างนอกแม่งสีสดด้วย ไม่ติดไม่ติดแรปด้วย ชอบว่ะ แล้วเห็นไหมครับว่า เสา บี มันไม่มีนะ คันนี้ก็เหมือนกัน เสา บี ไม่มีเป็นแบบ ทรงนี้ตรงๆยาวๆเลย โอ้ยคันนี้กลิ่นดีเว้ย โอ้นุ่ม โอ้ เอ้ย อืม ได้อยู่ คันเกียร์แม่งต้องแนว อ๋อ นี่มีปุ่ม Start Stop แล้ว ตอนแรกถ้ามันยังไม่มีปุ่ม Start Stop นี้มันจะเป็นปุ่ม เขาเรียกว่าปุ่มล็อก ล็อกทั้งคัน ก็คือล็อกประตูปิดกระจกอะไรเงี้ย เฮ้ยแต่สีนี้สวยนะเว้ย โอ้โห นิ่มสัสอะ คอนโซลนี้จะเป็นสไตล์เบนลี่นะครับ อะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ไม่เห็นจำเป็นต้องไปเปลี่ยนมันนะ คู่สีแม่งสวยว่ะ โอ้ยกินหมูปิ้งไม่ได้นะคันนี้ ข้างหลังก็กุมารทองนั่งได้นะครับ ถ้าเป็นคนก็ มีอึดอัดอะ ผมว่าโรลส์รอยกว้างกว่าหน่อยหนึ่ง ผมขอเล่นหน่อย ผมขอเล่นหน่อย โอ้โห แม่งทั้งคันนี้มอเตอร์กี่ตัววะเนี่ย อันนี้ปากทางเข้าแต่แคบนิดนึง นี่ แต่ข้างในนี่ โอ้โห สามถุงอะ ถุงก๊อฟวางตามแนวยาวนะ สบายๆ สี่เลยละ เข้าไปนอนได้อย่างสามศพอะ โอ้โห มึง แน่นอนว่ะเนี่ย อื้อหือ แจ๋ว มีกล้องถอยเว้ย มีกล้องถอย แค่ออปชันนี้ก็แพงอยู่นะ เห็นเขาบอก แล้วก็ถ้าจะเล่นนะครับ Continental ก็เล่นตัวนี้แหละครับ เล่นตัวคูปเนี่ยแหละครับ อย่าไปเล่นตัวเปิดประทุนเลยครับ อ่า ส่องดูแพงประตู <coughs> ขออภัยครับ เบนลี่เนี่ยก็คือเป็นของ Audi นั่นเอง Audi Volkswagen นะครับ ตัว วี แปด มันถึงได้แชร์ชิ้นส่วนหลายตัวร่วมกับ Audi อ่า อ่า กูซนละ ซนละ อืม หลายเว้ย เฮ้ย สวยว่ะ อันเนี้ยสีขึ้นกล้อง สีจริง ไม่ต่างกับสีที่ถ่ายในวิดีโอเลย เอาเว้ย ตัวนี้แหละกำลังดี ปีก็ไม่เก่ามากด้วย สองพันสิบเจ็ด ยังไม่ต้องห่วงเรื่องบูทเรื่องอะไรเท่าไหร่ บูทกันชนพวกนี้ส่วนใหญ่นะ ถ้าปีลึกๆหน่อยนะ มีเปลี่ยนทุกคัน ไหนจะ เอ บี เอส เอ่ย อะไรพวกช่วงล่างทั้งหลาย ช่วงล่างพวกนี้จะเป็นช่วงล่างไฟฟ้าหมดนะครับ นะ เล่นรุ่นนี้ก็ มีกันเหนียวไว้สักล้านหนึ่ง <laughs> เผื่อไว้ เชื่อผมดิ ถ้าเตรียมไว้ไม่ค่อยได้ซ่อมหรอก แต่ถ้าไม่ได้เตรียมไว้เนี่ยส่วนใหญ่แม่งผมเห็นได้ซ่อมทุกคนอะ เหมือนกับที่แปะแรปใสอะ เคลือบแรปใสเงี้ยไม่ค่อยโดนหรอก แต่พอเวลาไม่ได้เคลือบนะแม่งจะวิ่งโดนสะเก็ดหิน ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน โหข้างหลังเบาะแม่งโคตรตึง แผงประตูไม่มีขาด มีแต่เขลอะนิดๆ มันก็หุ้มหมดทุกอย่างเลยนะเว้ย อืม แจ๋วอะ วี แปด เอส ด้วย อ๋อ อันนี้ช่วงล่างก็จะเฟิร์มกว่าตัวปกติทั่วไปนะครับ เครื่องก็จะจูนมาให้แรงกว่าปกตินิดนึง ผมว่าตัวเนี้ยกำลังดี วี แปด เอส เนี่ย เนี่ยแหละ โฉมเนี่ยแหละสวยแล้ว อ่า ลายเว้ย โอ้โห เรามองเข้าไปข้างใน สุดยอด อ๋อ เวลาเราแหย่มือไปปุ๊บ แม่งก็กระตุกเลยเว้ย ร้ายเว้ย ไหนไหนฝาถังน้ำมันเปิดไหนกูอยากรู้ นี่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 อือหือเอาเฮ้ยเฮ้ยอืมอ่ะฝาท้าย โอ้โห มันเลือกไฟดีว่ะ นี่ก็ดูแน่นหนามากเลยไมล์สามหมื่นแปด จัดดีครับ ปึ๊บ อ่ะฝากระโปรงหน้าผมไม่เปิดนะ หกจุดเจ็ดแปด ล้านกำลังดี สีเทาอีกต่างหาก สีเบาะก็สวยข้างนอกแม่งก็ไม่มีตำหนิ อ๋อ นี่เป็นพลาสติกวะเนี่ย แล้วเนี่ย อ๋อ เป็นพลาสติกเหมือนกัน จัดครับ สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้ไม่จุกจิกด้วย ปีก็ไม่ลึกมาก ซ่อมก็ศูนย์ออดี้ครับ มาจัดจัด นะครับ คันนี้ก็แถมบัตรอาบน้ำนะ ใช่ บัตรอาบน้ำที่วังตะไคร้ ยังดีหน่อยไม่อาบที่ฟาร์มจระเข้ นะ หกมีตังเจ็ดล้านซื้อรุ่นนี้ ตังเหลือเยอะๆก็เล่นรุ่นนู้นไปเลย ผมโคตรชอบเลยรุ่นนู้นนะ คันนู้นนะ นะครับ เรามาอยู่ที่อัศวยนต์อีกแล้ว กูจะรีวิวให้หมดทีละเต็นท์ นะครับ มีแมคลาเรนก็มี อ่ะให้ดูเผื่อใครจะมา ดูรุ่นอื่นอยู่ ที่นี่รถไปเร็วนะเว้ย เพราะรถหายาก นะครับ ไปละครับ แล้วเดี๋ยวรอมีเบนลี่ที่ถูกกว่านี้เดี๋ยวเอามาให้ดู เดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันต่อ ไปละครับ สวัสดีครับ